สวัสดีครับ พบกับผมเฒ่าบรรเทิงนะครับ วันนี้ผมก็ขอนำเสนอพระ สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับองค์นี้งามสุดๆนะครับ เชิญชมได้นะครับ
เพื่อนๆครับ สมเด็จวัดเกศไชโย องค์นี้เป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ อันนี้นะครับก็เป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ เนื้อหาโอ้ย นะครับ เอามาดูพิมพ์ทรงกันก่อนนะครับ ดูพิมพ์ โอ้โห พิมพ์นี่ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ดูตรงหัวมุมนี้ นะครับ มีปลายแหลมนะครับ เพื่อนๆเห็นสังเกตเห็นปลายแหลมตรงมุมไหมครับ นี่ นะครับ อันนี้เขาก็จะ ยื่นเลยนะครับ จะยื่นไปชนกับเข้ามุมสุดขอบเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ เนี่ยโอ้โห ตรงนี้นะครับ ตรงมุมแหลมเนี่ย นะครับ มุมแหลมเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นมุมแหลมเนี่ย เอาแล้วเลื่อนมาดู ตรงนี้เลย นี่นะครับ ตรงยอดเกตนี่นะครับ เนี่ย ตรงนี้เหมือนก้านไม้ขีดกับหัวไม้ขีดนะครับ แล้วดูหูทั้งสองข้างนะครับ ดูนะครับ หูจดบานะครับ หูจดบานะครับ อีกข้างหนึ่งก็หูติด เกตอีกข้างก็หูห่าง นะครับ ตามหลักการดูของสมเด็จ วัดเกศไชโย นะครับ แขนก็ นะครับ เป็นท่อนสามท่อน จากหัวไหล่นะครับ นี่นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ สวยครับองค์นี้ นะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะตรงหน้าอกนะครับ ตรงหน้าอกนี่ ตรงหน้าอกนี่ นะครับ ตรงหน้าอกก็ จะเห็นเหมือนรากฟัน เหมือนรากฟันนะครับ ชิดติดกับมือ นะครับ แล้วก็ ตรง ฐานแต่ละเส้น นะครับฐานแต่ละเส้น นะครับ7ชั้นนะครับฐาน7ชั้น นะครับแต่ละคู่นี้นะครับ แต่ละคู่ก็ขนานกัน แต่ละคู่ก็ขนานกันปลายเหมือนเข็ม แหลมนะครับชนขอบ นะครับวัดเกศไชโยองค์นี้สวยนะครับ เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับพระองค์นี้เป็นพระแท้ ดูง่ายนะครับ อันนี้เนื้อ นะครับ เนื้อแตกลายงา นะครับดูข้างหลังด้านหลังโอ้โหสวยสุด สวยมากๆนะครับต้องบอกว่าสวยที่สุดนะครับ นี่ตรงตาม นะครับมีลายมือ นะครับมีร่องรอยการกดลายมือนะครับ มีลายมือกดนะครับนี่เห็นชัดเลยนะครับเป็นลายมือกดนะครับ แล้วก็ขอบนี่ก็จะไม่คมนะครับ ลู่ด้วยถูกขัดลู่ด้วย หินหรือว่า ฝนด้วยหินหรือว่ากระดาษทรายอะไรก็ สุดแล้วแต่นะครับ ขอบจะไม่คมนะครับนี่ พระองค์นี้คือวัดเกศไชโย นะครับสวยนะครับ นี่ วัดเกศไชโยนี่จัดได้ว่าเป็น สมเด็จโอระฆังนะครับที่สร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ วัดเกศไชโยนี่ อยู่ จังหวัดอ่างทอง ก็เป็น จัดได้ว่าเป็นวัตถุมงคลเป็นพระเครื่อง ที่สร้างก่อนสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็สร้างก่อนสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จโตสร้างไว้ที่ วัดเกศไชโย นะครับเพื่อบรรจุกรุ นะครับในคราวที่ได้สร้างพระองค์ใหญ่ไว้ที่วัด ชโยวรวิหารแห่งนี้นะครับ ก็ แล้วก็บรรจุกรุต่อมาก็มีการ เอาออกนำมา ให้ประชาชนนะครับ ได้เช่าได้หากันนะครับ นับได้ว่าเป็น หนึ่ง นะครับเป็นหนึ่ง ในวงการของ จักรพรรดิพระเครื่องนะครับ ก็คือ สมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆังนี่ถือว่าเป็นจักรพรรดิพระเครื่อง สมเด็จวัดเกศไชโยก็ เป็นเสมือนหนึ่ง จักรพรรดิพระเครื่องด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่า มวลสาร เนื้อหาผู้สร้าง ก็คือสมเด็จพุทธาจารย์โต เพียงแต่ต่างวัดนะครับ ต่างวัดกันเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นวัดชัยโยวรวิหารนะครับ นะครับวัดเกศชัยโยนะครับ สำหรับสมเด็จ ที่ถือว่าเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องนั่นก็คือสร้างที่วัดระฆังก็ สมเด็จนะครับ พระเดชพระคุณ สมเด็จพุทธาจารย์โตก็ คือเป็นผู้สร้างเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับโอ้โหดูนะครับ นี่นะครับสุดจะบรรยายนะครับมวลสาร แล้วก็สิ่งดีๆ นะครับที่นำประกอบการสร้าง ก็จัดได้ว่าองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ สังเกตดูนะครับมีหน้ามีตามีหู นะครับอกเอว วงแขน นะครับคราบฝ้าโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เป็นพระที่สมบูรณ์แบบนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ ก็ ภูมิใจนำเสนอนะครับวัดเกศชโย นิยมพิมพ์7ชั้นนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยครับ <laughs>